ขอบใจมากนะไอ้โจ๊ก
ว่าไงคุณ
ไม่มีหมอคนไหนว่างเลยอะ แม่หมอโจ๊กบอกว่าหมอโอเนี่ยเก่งที่สุดแล้วถ้าได้หมอโอผ่าเนี่ยไอ้รักปลอดภัยแน่นอน
เดี๋ยวผมรักษาให้เองครับ
สุดยอดไปเลยนะกากะ
แม่บอกแล้วไงว่าไม่ผ่า
ใจร้ายนะกากะ
แต่มันเป็นหน้าที่ของผมนะครับ
อย่าไปยอมนะกากะ
แม่ขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะกากะ
เฮ้ย
ยังไงโอก็ต้องไม่รักษาลูกนะคนนี้เด็ดขาด ถ้าลูกไม่เชื่อ ไม่ต้องเรียกแม่ว่าแม่อีกต่อไป
ไม่ให้เรียกแม่เรียกหม่าม้าก็ได้นะกากะ
แต่เขาเป็นคนไข้ของผมนะครับแม่
แต่คนไข้ของลูก มันเป็นลูกของคนที่ทำให้แม่ต้องอับอายขายหน้าชาวบ้านเข้ามาแล้ว
เขาทำอะไรแม่ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็เพราะมันน่ะสิ ทำให้ใครๆน่ะหาว่าแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่มีใครเอาอะแม้กระทั่งลูกน้องของพ่อตัวเองอะ ยังหนีไปเลือกแม่ค้ากระจอกกระจอกอย่างมันเลย
แต่ว่าฉันกับพี่องค์อาจนะรักกันมาก่อนนะคะ
แต่ถ้าไม่มีแก พี่องค์อาจก็ต้องเลือกฉัน แกรู้ไหม ฉันทนเสียงชาวบ้านถามฉันทุกวันทุกวันไม่ไหวฉันต้องหนีไปเมืองนอกอะ
แต่การที่แม่ได้ไปเมืองนอกอ่ะ ก็ทำให้แม่ได้เจอกับพ่อไม่ใช่เหรอครับ
ลูกโอ นี่ลูกเข้าข้างพวกมันเหรอ
เวลามันก็ผ่านมานานมากแล้วนะครับแม่
แต่แม่ไม่เคยลืม
หนูขอร้องเถอะนะคะคุณป้า ถือซะว่าเห็นแก่คนเจ็บนะคะ ยังไงคุณป้าอนุญาตให้ลูกชายคุณป้าผ่าตัดให้ป้าป๋าเถอะค่ะ
ถ้าคุณป้าจะโกรธเรื่องกระเป๋านะครับเดี๋ยวลิ้นทำงานเก็บเงินซื้อกระเป๋าให้ใหม่ก็ได้ครับ
เก็บเศษตังค์ของพวกแกไว้เถอะ เอาไว้รักษาพี่ชายแกก็แล้วกัน
แม่ครับ
คุณป้าครับคุณป้าจะโกรธเกลียดคุณแม่ผมหรือใครผมไม่ว่านะครับ แต่คุณป้าจะใจร้ายปล่อยให้รักเป็นอะไรไปต่อหน้าต่อตาเลยเหรอครับ
ก็ถือว่ามันเป็นเวรกรรมที่แม่แกก่อกับฉันสิ
นี่คุณป้า
เฮ้ย
ลิน
คุณป้าคะ หนูขอโทษแทนแม่หนูก็ได้ และขอโทษแทนทุกคนที่ทำให้คุณป้าต้องเจ็บช้ำน้ำใจ
เธอคิดว่าคำขอโทษของเธอ มันจะทำให้ฉันหายงั้นเหรอ
แล้วคุณจะให้พวกเราทำยังไงล่ะคะ บอกมาเถอะค่ะ พวกเรายินดียอมทำให้คุณทุกอย่าง ขออย่างเดียวเท่านั้น ขอให้ลูกชายคุณยอมผ่าตัดให้ลูกชายฉันนะคะ
อยากให้ลูกชายฉันผ่าตัดให้ลูกเธอใช่ไหม ได้ น้อย เธอกราบเท้าลูกฉันสิ
แม่
ถ้าเธอทำได้ ฉันจะยอมให้ลูกชายฉันผ่าตัดให้ลูกชายเธอ
ตกลงจะบอกได้ยังว่าใครโยนประทัดเข้าบ้านกู
โอ้ฝากไว้ก่อนเด็กบ้าเจอเมื่อไหร่จับกดน้ำเก่งอะเถอะอ้าว สวัสดีครับพี่ออนครับ <laughs> มาทำอะไรพี่
เจ้ามีดฟันหัวไอ้คนที่มาโยนประทัดเข้าบ้านกู พวกแกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วใคร
ไอ้กอน
ไอ้กลใครอ่ะใครชื่อไอ้กลอยากรู้ ลืมไปลืมว่าตัวเองชื่อสกล
มึงว่างมากใช่ไหมถึงจุดประทัดมาโยนบ้านกูอ่ะ
โอ้ย
คนอื่นเดือดร้อนนะเว้ย
พี่ฟังผมก่อนนะครับพี่เข้าใจผิดแล้วครับคือพอดีมันมีเด็กมาเล่นประทัดแถวร้านผมนะครับแล้วก็ผมกลัวมันอันตรายก็เลยยึดประทัดเอาไว้นะครับแต่เด็กๆมันย่องมาตอนไหนไม่รู้ครับมันจุดประทัดที่ผมถือไว้ผมตกใจพี่ผมก็เลยโยนไปในบ้านพี่นะครับ
จริงๆนะครับคุณออสพวกเราเป็นพยานได้ครับ
แล้วทำไมมึงไม่โยนไปทางอื่นมึงโยนเข้าบ้านกูทำไมบ้านกูเลี้ยงไก่ไก่กูตกใจบินหนีขวัญหนีได้ฟอร์หมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมตามหมอมาทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้ไก่ก็ได้นะครับ
งั้นเดี๋ยวตามหมอมาทำแผลมึงดีไหม
คุณออสครับ คุณออสครับเอางี้ครับคราวหน้าคราวหลังเราจะระมัดระวังนะไม่ให้เกิดเรื่องนี้อีกนะครับ
มึงไปรวมกันทางนี้
ไปทำไมครับ
กูได้ฟันทีเดียว นี่โชคดีนะที่ไก่ตัวแชมป์ของกูไม่เป็นไรอ่ะถ้าไก่ตัวแชมป์กูเป็นไรนะมึงพวกมึงตาย
ไอ้ต้อง ไอ้ต้องตายแล้ว
ไอ้ต้องตายเป็นอะไรตาย
ก็มันตกใจเสียงประทัดเมื่อกี้เนี่ยแล้วอยู่ๆนะมันก็นิ่งไปแล้วมันก็ชักชักชักตายไปเลย
งานเข้าแล้วพี่สกล
โอ้ย หรือผมเพิ่งนึกได้ครับว่าตากกางเกงในไว้หน้าบ้านขอไปเก็บก่อนนะครับ
นี่เลยซึ้งใจจริงลูกน้องฉันห่วงเกงในมากกว่าห่วงลูกพี่
เอางี้ได้ไหมครับเดี๋ยวพวกเราซื้อไก่ให้ใหม่ได้ไหมครับ
ไก่แชมป์เนี่ยนะ มึงรู้ไหมเมื่อวานมีคนมาขอซื้อกู100,000กูยังไม่ขายเลย
100,000 100,000กูตายดีกว่า
ไม่ต้องห่วงพวกมึงได้ตายแน่ โอ้ย
ว่าไงนางน้อย ตกลงแกจะยอมกราบลูกฉันไหม
ฉันจ่ายเงินให้ลูกป้า มารักษาน้องฉันไม่ได้รักษาฟรีๆแล้วไม่ต้องให้แม่ฉันอะลงไปกราบเท้าลูกชายป้าด้วยแล้ว
ใช่นะกากะ คุณป้ายังไม่ได้ตายเลยจะให้คุณนายมากราบได้ไงล่ะกากะ ให้ป้าตายก่อนแล้วคุณนายมากราบได้ไหมอะกากะ
เงียบไปเลยเรื่องของนายคนใช้ไม่เกี่ยว
คุณป้าคะเดี๋ยวแอลจะโทรหาป้าป่าของแอลถามดูว่าที่เมืองนอกเนี่ยพอจะมีหมอเก่งๆบ้างไหม
ไม่ต้องหรอกครับ ผมเป็นหมอ ยังไงผมก็จะรักษาคนไข้ครับ
โอ้ กล้าขัดคำสั่งแม่เหรอ
แม่ครับ ผมเป็นหมอนะครับ ผมมีหน้าที่รักษาคนไข้ แม่จะให้ญาติของคนไข้อะ มากราบเท้าผมแบบนี้ ผมรับไม่ได้ครับ
แม่อุตส่าห์ส่งเสียโอให้เรียนจบมาเป็นหมอ แม่ขอร้องให้โอทำให้แม่แค่นี้ ทำไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป
แม่ครับ
แม่คะเรากลับกันนะคะเขาไม่อยากรักษาก็ไม่อยากให้เขารักษาแม่กลับเถอะค่ะแม่
เดี๋ยวลูกลินเดี๋ยวแม่อยากให้เขารักษารักนะลูก หมอโจ้ก็บอกแล้วยังไงอะลูกว่าถ้าเผื่อว่าหมอโอเป็นคนผ่าตัดอะรักจะต้องปลอดภัย แม่ทำได้ลูกแม่ทำได้ทุกอย่างเพื่อรักขออย่างเดียวให้รักหายขออย่างเดียวให้รักปลอดภัย
แสดงว่าเธอจะยอมทำเพื่อลูกเธอแล้วสิ
ใช่ค่ะ ฉันจะยอมกราบเท้าลูกชายคุณ
คุณแม่ครับ
ไม่นะคะแม่
เธอนี่มันไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลยนะน้อย ผู้หญิงคนนี้เหรอที่องอาจเลือกแต่งงานด้วยอะ ถ้าพี่องอาจยังอยู่คงจะเสียใจที่ตัดสินใจผิดแต่งงานกับเธอ
ถ้าศักดิ์ศรีที่คุณว่า คือการไม่ยอมก้มหัวให้ใคร คุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ เพราะสำหรับคนเป็นแม่อย่างฉัน ศักดิ์ศรีก็คือการทำทุกอย่างเพื่อลูกๆทุกๆคน ฉันทำได้ทุกอย่าง และฉันก็เชื่อว่า ถ้าพี่องค์อาจเขายังอยู่ เขาจะต้องเข้าใจฉัน สิ่งเดียวที่พี่องค์อาจจะเสียใจที่สุด ก็คือวันนี้ เขาไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่ช่วยลูกชายของเรา
อย่างนั้นเธอก็ทำซะสิ ทำสิ
แม่แม่
แม่
ป้าครับอย่านะครับ ผมเป็นหมอนะครับหน้าที่ของผมคือการรักษาคนไข้ ยังไงผมก็จะรักษาคุณรักครับ
นี่โอกล้าคำสั่งแม่เหรอฮะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ฉันเข้าใจคุณหมอฉันไม่โกรธคุณ ฉันรู้ค่ะว่ายังไงยังไงคุณก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่
อย่าทำอะไรนะครับลิงขอเลยครับแม่อย่าทำอะไรนะครับแม่ ลิน
แม่เหรอค่ะ คุณหมอค่ะฉันขอกราบแทนแม่ฉันเลย คุณหมอคะคุณหมอได้โปรดนะคะรักษาน้องชายฉันด้วยนะคะคุณหมอ คุณป้าหนูกราบแทนแม่หนูแล้ว คุณป้าได้โปรดให้ลูกชายคุณป้ารักษาน้องชายฉันด้วยนะคะคุณป้า
ไม่
คุณป้าเอาไงอะครับเมียผมก็ยอมกราบลูกชายคุณป้าแล้วไง
ฉันต้องการให้แม่แกกราบไม่ใช่เธอ
แม่คะ
คุณป้าอย่าทำนะครับ
คุณหมอ ฉันอยากให้ลูกชายฉันปลอดภัย แล้วกลับไปอยู่กับฉันค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอไม่เป็นไร
โอ ถ้าโอรักแม่โอไม่ต้องพูดอะไรอีกทั้งนั้น
ไม่เป็นไรนะคะคุณหมอ สิ่งที่ฉันจะทำเนี่ย ฉันทำเพื่อลูกของฉันค่ะ
คุณป้า
ช่วยรักษาลูกชายฉันด้วยนะคะ
คุณป้าพอใจหรือยังคะพอใจหรือยัง
ฉันพอใจมาก <laughs> นางน้อยฉันพอใจมากไปโอกลับบ้าน
นี่เดี๋ยวก่อนไอ้ป้า แม่ผมยอมกราบแล้วอะก็ให้ลูกรักษาพี่ผมดิ
คนแก่มันก็หลงหลงลืมลืมอย่างเงี้ยนะไปโอกลับบ้านไป
แม่ครับ
คุณหมอ
นี่เราจะเหรอคุณหมอ
แล้วลิ้น
คุณหมอ